เหตุการณ์ที่ทำให้โมฮาเหม็ด ซาลาห์ฟอร์มลดลงกับลิเวอร์พูลเป็นเรื่องที่ได้รับความสนใจมากในชุมชนกีฬาซาลาห์ที่เป็นดาวยิงของหงส์แดงมีผลงานในฤดูกาลก่อนอย่างเหนียวแสง แต่ในฤดูกาลนี้มีการเล่นที่แตกต่างจากซีซั่นก่อนอย่างชัดเจน ซึ่งทำให้เป้าหมายของผู้วิจารณ์เป็นที่สุดในทีมลิเวอร์พูล ในฤดูกาลนี้ซาลาห์ทำได้เพียง 4 ประตูจากการลงเล่นในลีก 10 นัด ซึ่งแตกต่างจากฤดูกาลก่อนที่เขาถล่มประตูอย่างเหนียวแสงและคว้าตำแหน่งดาวซัลโวลีกหลังจบซีซั่น แต่ล่าสุดกิมส์พอสื่อดังโลกกีฬาได้เปิดบทสัมภาษณ์ของจอห์น โอบี มิเกลอดีตนักเตะทีมชาติไนจีเรียที่เป็นผู้วิเคราะห์เกมลูกหนังซึ่งได้เผยข้อมูลเบื้องหลังเกี่ยวกับสภาพจิตใจของซาลาห์ ผมได้ยินว่าซาลาห์สนิทกับโชต้ามากมายในขณะนี้แต่สภาพของเขาตอนนี้ดูไม่เหมือนตัวเองเลยเหมือนเป็นเงาของตัวเองในอดีตมิเกลกล่าว มิเกลยังเตือนให้ระมัดระวังในการวิจารณ์ทีมลิเวอร์พูลชุดนี้ซึ่งเขาตั้งข้อคิดให้คนอ่านว่าถึงแม้ว่าลิเวอร์พูลจะเล่นไม่ดีในช่วงนี้แต่ก็ต้องมีสติและไม่ลืมสิ่งที่เกิดขึ้นกับทีมในช่วงฤดูร้อน ใช่ว่าตอนนี้พวกเขาเล่นไม่ดีแต่อย่าลืมสิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกเขาในช่วงซัมเมอร์อดีตดาวเตะเชลซีเปิดใจ ซาลาห์ที่เป็นดาวยิงสูงสุดของลิเวอร์พูลในฤดูกาลก่อนทำได้มากถึง 29 ประตูจากการลงเล่นในลีก 38 นัดพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและคว้าตำแหน่งดาวยิงสูงสุดหลังจบซีซั่น แต่ในฤดูกาลนี้ซาลาห์มีการเล่นที่แตกต่างจากซีซั่นก่อนซึ่งทำให้เกิดความสงสัยว่ามันจะเป็นเหตุผลอะไรที่ทำให้ซาลาห์เล่นไม่ดีเหมือนเดิม มีข้อมูลเบื้องหลังที่กล่าวว่าซาลาห์สนิทกับโชต้าทำให้เกิดความเป็นส่วนตัวในทีมและสภาพจิตใจที่ไม่เหมือนตัวเองเหมือนกับเป็นเงาของตัวเองในอดีต นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นเหตุผลที่ทำให้ซาลาห์เล่นไม่ดีเหมือนเดิม ความเป็นส่วนตัวของผู้เล่นในทีมก็เป็นสิ่งสำคัญที่ต้องพิจารณาแต่เมื่อมองย้อนกลับไปที่ฤดูกาลก่อนซาลาห์เล่นได้อย่างเหนียวแสงและเป็นตัวประกอบสำคัญในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกจึงทำให้เราเชื่อว่ามันเป็นเหตุผลที่เป็นไปได้ที่ซาลาห์เล่นไม่ดีเหมือนเดิม คุณคิดยังไงกับเรื่องนี้มีความคิดเห็นอะไรไหมที่คิดว่าจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ซาลาห์เล่นไม่ดีเหมือนเดิมมาพูดคุยกันในกลางคนเลย